เปิดชื่อนางเอกที่ไมค์ ภัทรเดชประกาศปลื้มออกสื่อครั้งแรก จับตาแทนที่ปุ๊กลุก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ใครหลายคนชื่นชอบ นั่นคือไมค์ ภัทรเดช สงวนความดี ชื่อเล่นไมเคิล แต่คนทั่วไปรู้จักกันในชื่อเล่นไมค์ ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี เกิดวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นพระเอกและนายแบบชาวไทย สังกัดช่องหลากสี มีผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่อง อาทิ เลือดเจ้าพระยา แม่ค้า คมพยาบาท ยายกัลยา นายฮ้อยทมิฬ เล่ห์รักบุษบา และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้ไมค์ ภัทรเดช สงวนความดีชื่อเดิม อัครเดช สงวนความดี เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการร่วมการประกวด Dutchy Boy and Girl ปี สองพันหก โดยการประกวดครั้งนั้น ไมค์ ภัทรเดชได้รับตำแหน่งรองอันดับสอง ต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด ได้เข้าร่วมการประกวด Men's Health Guys Challenge จนได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดหลากสี จนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ทางด้านชีวิตความรักไมค์ เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับนางเอกสาว อย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์ ที่แม้จะไม่ได้มีสถานะชัดเจน แต่เขาบอกว่าแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ ผมว่าอยู่แบบนี้ก็มีความสุขแล้ว คือเราอยู่ในสถานะแปลกๆ มันคุยกันได้ทุกเรื่อง เราเป็นให้กันได้เกือบทุกอย่าง เป็นเพื่อน เป็นที่ปรึกษา คือเป็นแบบนี้มันมีความสุขมากกว่า มากกว่าเป็นเจ้าของ เราอย่าไปก้าวก่ายกัน ผมว่าเป็นอย่างนี้โอเคแล้ว คืออยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ณวันนี้ผมโอเคอยู่แล้ว ผมมีความสุขดีที่เราเป็นแบบนี้ ก็ไม่รู้อนาคตวันหนึ่งอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรกันมาเยอะ จนบอกกันได้ว่าเราเป็นแฟนกันนะ หรือเราอาจจะเข้ากันไม่ได้ มันก็ไม่รู้อนาคต หรือบางทีอาจจะแต่งงานกัน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่วันนี้มันคือความสุข เราแฮปปี้ที่เรามีกัน แล้วเราก็ได้ไว้ใจกัน เราสามารถพูดเรื่องส่วนตัวให้เขาฟังได้ แค่นี้เราก็แฮปปี้แล้ว ทั้งนี้ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระเอกร่วมช่องอย่างไมค์ ภัทรเดช ได้พูดชื่นชมฐิสาต่อหน้าว่าปลื้มเธอจริงๆ เพราะฐิสาเป็นคนที่ขยันทำงานและไม่บ่นอะไรเลย เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพดีๆของพระนางร่วมช่อง สำหรับฐิสามีโอกาสชิมลางผลงานละครครั้งแรก โดยการผลักดันของศุภชัยศรีวิจิตร ซึ่งเป็นละครเชื่อมสัมพันธ์ไทยเกาหลีใต้ คือเรื่องใต้ฟ้าตะวันเดียว ซึ่งรับบทเป็นนางเอก ประกบคู่กับมาริโอ เมาเรอร์ ซึ่งทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น และหลังจากนั้นไม่นานได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องหลากสี ทั้งนี้หากใครอยากติดตามความน่ารักของนางเอกสาว สามารถติดตามกันต่อได้ที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอ